Hello guys, how are you? Maiyoy Channel.
เอาละ สวัสดีครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maiyoy Channel อีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ อ่าโแสงมันน้อยนะ เข้าไปกลางคืนหน้า ดีขึ้นหน่อย วันนี้นะครับ ผมก็ได้โพสต์ลงไปในอ่า Facebook กลุ่มมอนอ่า Ducati Monster M เก้าร้อย Thailand นะ ว่าอยากจัด มิตติ้ง อ่า Monster ไฟกลม อ่าเล็กๆ สักทีนะครับ ก็ นัดไปที่จริงนัดเมื่อวาน เมื่อวานสองทุ่มที่แม็คราชพฤกษ์นะฮะ อ่าแม็กแม็คราชดำเนินนั่นเองไม่ใช่แม็คราชพฤกษ์เปิดฝนมันตก ก็เลยยกเลิกนะครับ แล้วก็ มาเป็นเปลี่ยนมาเป็นคืนวันเสาร์นี่นะครับ ก็วันนี้ เอารถออกมาเตรียมเรียบร้อย ไปเดี๋ยวเรามาเตรียมรถกัน ปกติผมใส่ฝาคลัตช์ไว้นะ ผมใส่ฝาคลัตช์แห้งไว้ วันนี้เดี๋ยวถอดซะหน่อยครับเราอยากให้กระดิ่งดัง ๆ นะ <laughs> ทั่วทั่วราชดำเนินเลยโอเค เดี๋ยวมาถอดกัน มาลอง test ฟังเสียงกันนะครับ ว่าจะลั่นขนาดไหน กระดิ่งกระดิ่ง ลั่นสะใจไปเลยครับ คลัตช์แห้ง เอาล่ะ พร้อมออกเดินทางนะครับ สำหรับ Monster S4RS นะฮะ หรือว่า Ducati ไฟกลม พวกที่มีคลัตช์แห้งทั้งหลายนะครับ ก็ ต้องบอกเลยว่าคลัตช์ดังกว่าท่อนะครับบางคลัตช์ <laughs> อย่างของผมนี่คลัตช์ดังกว่าท่อแน่นอน เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนครับ โชคดีใกล้บ้านมีปั๊มเชลมาเปิดใหม่นะครับผม อ่า สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ สปอนเซอร์เชลเข้าได้นะครับ ผมใช้น้ำมันเชลนะฮะ <laughs> เข้าได้เลยนะครับ ผมเติมบ่อยครับ ครับ ก็ห้าร้อยหนึ่งครับ เดี๋ยว เอาสองร้อยสองร้อยเลยก็ได้ น่าจะไม่พอร้อยหนึ่ง นานๆทีได้ออกมาขับเล่นนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ ก็มันเป็นรถที่ อ่าค่าบำรุงดูแลรักษาค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลย อ่าเอาออกมานานๆออกมาขับทีฮะเพราะว่าหลายๆอย่างมันก็แพงนะครับ <laughs> มนุษย์เงินเดือนอย่างผมก็ไม่ไหวนะครับผมเราก็เป็น รถสะสมแล้วกันนะฮะสำหรับ Monster ไฟกลมนะครับ ทั้งหลายที่เป็นครัชแห้งฮะตอนนี้ก็ถือว่าเข้าขั้น classic แล้ว เพราะว่าแต่ละคันอายุอานามก็คือเกือบ ยี่สิบ ปีนั่นเอง ซึ่งยิ่งถ้าเป็น M เก้าร้อย ที่เป็นตัวคาบูนั่น ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ถือว่าเก่าใช้ได้แล้วนะสำหรับ Monster ไฟกลม Ducati classic ทั้งหลายนะครับผม โดยที่ว่ามันมา มันเป็นรถที่มาจากยุคที่เป็นยุครถอินวอยนะครับ รถอินวอยสรรพสามิตนะ ก็รถที่มีเอกสารถูกต้องเป็นทะเบียนแท้จะมีจำนวนไม่เยอะนะครับผม ส่วนใหญ่ที่เห็นเห็นกันก็จะเป็นรถสรรพสามิตซะเยอะนะ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่มีการรวมตัวมิตติ้งยากนะครับ เพราะว่าเจ้าของหลายคนที่มีรถเป็นประเภทแบบสรรพสามิตนะฮะ ก็เลยเอกสารมันไม่ครบนะฮะ การเอาออกมาถ้าตอนกลางคืนถ้าเจอด่านเจออะไรมันก็ไม่คุ้มนะครับ โดนจับโดนใบสั่งเสียค่าปรับกันไปนะครับผม ส่วนรถที่มีเอกสารก็จำนวนไม่เยอะนะฮะ และแยกย้ายตามอยู่ต่างตามจังหวัดต่างๆนะ ก็เลยรวมตัวค่อนยากนะครับ ครั้งนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีมากี่คันนะ คาดเดาว่าอาจจะประมาณคันสองคันครับ เต็มที่ผมว่าไม่เกินสี่คัน สี่คันนี่คือเซอร์ไพรส์แล้วนะ การที่ผมได้นัดครั้งนี้นะครับ ผมก็ลองนัดเล่นๆนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีมากี่คันนะ อยากลองเจอรถ Monster ไฟกลม คันอื่นบ้างนะครับ จะได้หาเรื่องถ่ายคลิป <laughs> ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับ เราจะได้เห็นว่า Monster Ducati Monster นะครับ เป็นรถที่ไฟกลมทรงอมตะมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เหลือน้อยลงทุกวันนะครับเพราะว่าสภาพรถแต่ละคันก็ตามกาลเวลานะครับผม ต้องบอกก่อนเลยนะครับ รถที่ดีนะฮะ มันจะอยู่ได้เกิน ยี่สิบ ปีนะครับ ฉะนั้น Ducati Monster เป็นรถที่ทั้งอึดทั้งทนและดีนะครับผม <laughs> แต่ค่าดูแลรักษาเรื่องอะไหล่อาจจะสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับ ใครมี มีมีเป็นเจ้าของอยู่ในครอบครองนะมีความมี Monster ในครอบครองนะครับ ก็ อุ่นใจได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไหล่ของรุ่นนี้นะฮะมันสามารถทดแทนกันได้หลายรุ่นนะครับ ซึ่ง แล้วแต่เครื่องนะฮะแต่ละปีเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะ ก็ดูแลกันไปนะครับ เพราะว่ารถ Monster ไฟกลมเนี่ยค่อนข้างหายากแล้วก็เริ่มมีคุณค่านะครับ ในปัจจุบันยิ่งอนาคตอาจจะกลายเป็นรถ classic ดีๆเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าทรงนี้มันอมตะจริงๆนะสำหรับ Monster Ducati Monster ไฟกลมนะฮะครัชแห้งนะเหลือน้อยทุกทุกวัน วันนี้ก็จะมาลุ้นกันนะว่า เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว จะมาลุ้นกันว่าจะมากี่คันนะ ผมก็ไม่รู้จะมากี่คัน อาจจะมีผมคันเดียวก็ได้ไปถึงแล้วครับแม็คราชดำเนิน บอกเลยว่าคนที่อยู่หน้าแม็กต้องตกใจกับเสียงกระดิ่งผมแน่นอน <laughs> ลั่นมาเลยนะฮะ ตามเวลาที่โพสต์ไว้นัดกันไว้สองทุ่มนะฮะผมก็จะรอถึงประมาณเกือบเกือบสามทุ่มนะ ดูที่ว่าจะมีใครมาหรือเปล่านะ โอ้โห ที่จอดโล่งนะครับวันนี้ ลั่นกันเลยนะ เสียงกระดิ่ง <laughs> ครัชแห้งมันลั่นอย่างเงี้ยครับ ถ้าคนไม่รู้จักก็คือมันจะเหมือนรถพังอ่ะ รถอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ feel มันจะคล้ายๆรถชาร์ปละลายอะครับ ถ้าใครเคยชาร์ปละลายก็จะ จำเสียงประมาณนี้ได้แหละเหมือนรถเหมือนรถพังอะชาร์ปละลาย มาถึงละ ตอนนี้ยังมีอยู่ลำเดียวนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันว่าคณะ Monster classic ไฟกลมจะมากี่คัน ผมก็วัดใจนะว่า อาจจะมีแค่คันเดียวก็ได้ เพราะว่ามันเหลือไม่กี่คันแล้ว มันลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีพรรคพวกมากี่คัน เรามาสัมภาษณ์กันว่าแต่ละคนชอบ รถสไตล์นี้เพราะอะไรนะ มาแล้ว โอ้โห หนึ่งในชนกลุ่มน้อยนะครับ <laughs> เหลือกันอยู่แค่นี้ฮะ ไม่รู้วันนี้จะมาเพิ่มอีกเปล่า รอลุ้นกันอีกสักชั่วโมงหนึ่ง ก็สุดท้ายมีมาสองคันนะครับผมก็น้องดิวฮะ น้องดิว Monster S4 นะครับ สีขาวแดง เฟรมแดงคันสวยนั่นเองโอ้แต่งมาดีมาก ก็เดี๋ยวตรงนี้คนเริ่มเยอะครับ เราจะย้ายที่ไปหามุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ แล้วก็นั่งคุยกัน อ่า ว่าจะไปเสาชิงช้านะใกล้ๆ เดี๋ยวเราไปหารูปถ่ายสวยๆครับที่เสาชิงช้าก่อนนะฮะ แล้วค่อยว่ากันนะ
ใช้ของ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบมา ทีนี้เราอะ
เย้ดอ <laughs> เอาละ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ <laughs> ชื่อชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อดิวครับ
ชื่อดิวนะครับ น้องดิวนี่รู้จักมานานแล้วหลายปีแล้ว เป็นน้องคนหนึ่งที่ขับ Ducati Monster นะครับ ไฟกลม S4 นั่นเอง น้องดิวขับรุ่นอะไรอยู่ตอนนี้
ครับ S4 ครับ ปีสองพันสอง
S4 สองพันสอง นะครับ
ครับ
จะขยับมานิดนึงให้เข้ากล้องหน่อย อ่า พูดพูดดังๆนิดนึงนะพูดดังๆนิดนึงทำไมถึงชอบรุ่นนี้นี่ อ่า น้องดิวทำไมถึงชอบรุ่นนี้ใช้เพราะอะไร
ชอบรถทรงแบบ classic อะครับ
ความ classic ของมันใช่ไหม
สิก
ใช่
เรโทร
แล้วก็การใช้งานเป็นไงบ้างครับ
ใช้งานก็
พูดถึงความประทับใจเกี่ยวกับรุ่นนี้หน่อย ใช้มากี่ปีแล้ว
จะสี่สี่ปีกว่าแล้วครับสี่ห้าปีอะประมาณนั้น
สี่ปีกว่า ครับ ประทับใจอะไรมันบ้างครับ
ความเป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับซึ่งแบบตัวใหม่ๆมัน ผมว่ามัน
ง่ายๆมันมีครัชแห้ง
อ่าใช่พี่
มันครัชแห้งเนี่ยขับไปไหนก็มีแต่คนสนใจ เพราะว่า
ใช่
เสียงอะไรวะ นั่นคือคำถามแรกของคนทั่วไปนะครับ เมื่อกี้ขับมาสองคัน ไม่รู้ว่าอาจติดหรือเปล่า รีบไปหน่อย ขับมาสองคัน คือสนั่นหวั่นไหวเลยเฉพาะไอ้คันผมอะที่ดังไม่ใช่อะไรนะครับ ดังคือคลัตช์สึกครับ <laughs> ดังสนั่นก็ ใช้มาแล้ว ปัญหาของรุ่นนี้บอกหน่อย บอกเพื่อนๆหน่อยเผื่อมีคนสนใจอยากเล่นเพราะว่า Monster ไฟกลมตอนนี้ อย่าง M900 อย่าง S4 ราคามันเล่นง่ายแล้ว อ่า มีทั้งมีทะเบียนแล้วเป็นสรรพสามิตนะครับ
ถ้าถ้าผมว่าถ้าหมั่นดูแลมันก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะผมใช้รถทุกวันด้วยครับ
อ๋อคือคันนี้ใช้บ่อยด้วย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นผู้ใช้งานจริงๆเลยนะ
ความร้อนอะไรก็ไม่มีปัญหา
ก็ปกติ
ใช่
คือรุ่นนี้มันมันดีตรงมันมีทั้งหม้อน้ำทั้ง oil
ใช่
มันไม่เหมือน Monster รุ่นใหม่ที่มีแต่ oil มาให้ ซึ่งพอหม้อน้ำมันทำงานความร้อนก็ปกติ แค่คนจะร้อนหน่อย
ใช่ครับเรื่องเรื่องความร้อนนี่คนร้อนครับ
ประมาณนั้นใช่ไหม คนร้อนรถไม่ร้อน รถอยู่ได้นะครับ ก็ ขอขอบคุณด้วยฮะวันนี้เป็นมิตติ้ง Ducati Monster ไฟกลมนะฮะที่ เริ่มต้นนะครับมาสองคัน ฝากไว้ให้ชาว Monster ที่อยู่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะนัดกันอีกทีนึง มาเจอในสถานที่ที่สวยๆ โล่งๆ คราวนี้ มันฉุกละหุกไปหน่อย ไม่ได้นัดกันล่วงหน้านะครับ น้องดิวก็บ้านอยู่ใกล้ ใช่ บ้านอยู่แถวนี้นะครับ ขอบคุณมากครับน้องดิวขอบคุณครับ เดี๋ยว ก่อนกลับเราก็ไปวนถ่ายรูปแถว สนามหลวง ไม่รู้เป็นไงนะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปแถวนั้นหารูปสวยๆสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ย้ายๆกลับบ้าน โทษนะครับ แม่ถ้าวันนี้มากันสัก สี่ห้า คันมันจะได้ภาพที่สวยงามนะฮะ สนั่นลั่นทุ่งกันไปเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้เสียงท่อนะฮะ เพราะว่า Monster Monster ไฟกลมทั้งหลายที่เป็นครัชแห้งครับ เสียงท่อจะไม่ค่อยดังนะฮะ แต่ที่ดังคือคลัตช์นะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปสวยๆ กับเจ้า Monster นะครับ ฉากหลังเป็นวัดพระแก้ว สวยแน่นอน ไม่มีสวยกว่านี้อีกแล้วฉากหลัง การได้ออก มาขับรถเล่นนะครับ กับรถที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะฮะ แล้วก็ได้มาเจอคนที่ชอบในสิ่งสิ่งเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นความสุขของชาวไบเกอร์ง่ายๆนะครับ ก็เพื่อนๆ ใครมีเพื่อนๆขับรุ่นไหนก็รวมรวมตัวกันมามิทติ้งถ่ายรูปสวยๆครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ มุมนี้น่าจะดีนะ น่าจะพอจอดได้ ผมเคยขับผ่านแล้วเห็นคนจอดถ่ายรูปตรงนี้ครับ หลายครั้งแล้ว เรามาลองบ้าง เอาละครับ ก็ครั้งนี้นะฮะ ได้มาถ่ายรูปสวยๆแล้ว ที่วัดพระแก้วนะครับ กับ นี่ เจ้า Monster สองหน่อนะครับ ก็ ถึงจะเป็นการ มิตติ้ง ระยะเวลาสั้นๆนะครับ เราก็ได้มาเจอคนที่ชอบรถแบบเดียวกันนะฮะ แล้วก็ได้มาถ่ายรูปสวยๆให้รถตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูหลังจากนี้ แล้วก็ มิตติ้งอันนี้ก็คือจบแค่นี้แหละ ง่ายๆครับ สั้นๆ เดี๋ยวแยกย้ายกลับบ้านพักผ่อนนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปสวยๆให้ดูนะครับ ตามนี้เลย ปรับ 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 เป็นไง <laughs> โอเคครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่นะครับ กับ Maiyoy Channel นะครับ แล้วก็ คลิป Monster ต่อไปนะ กับน้องดิวของเรานะครับ ช่างภาพ ถ่ายอย่างเมามันนะตอนนี้ ฉากสวยครับ <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันเที่ยวหน้า สวัสดีครับ มิเจอสั้น <laughs> ว้าว